สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาดูกันบ้างค่ะว่า พระเอกนะคะ พระเอกหนุ่มหล่อๆที่จีนเนี่ยก็ที่ประสบความสำเร็จช้านั้นมีใครกันบ้างนะคะ เรื่องราวของโชคชะตาชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ นอกจากจะเก่งแล้วทรัพยากรพร้อมแล้วมันก็ต้องมีโอกาสแล้วก็จังหวะเหมาะเวลาที่ดีด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทาง Sohu Entertainment เขาได้รวบรวมเอาไว้ให้พวกเราแล้วนะคะ คนแรกที่พูดถึงก็คือหนิงเกอร์ของพวกเราค่ะหลิวอี้หนิงนั่นเองค่ะ ก็ทำงานหนักทุ่มเทมา สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ จนกระทั่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามนะคะ ในปัจจุบันนี้นั่นเอง ก็โดยเฉพาะนะคะ ประสบความสำเร็จมากๆจากเรื่องปรปักษ์จำนนค่ะ จริงๆก็คุณหนิงเกอร์นะคะของพวกเราก็สะสมชื่อเสียงมาเรื่อยๆแล้วล่ะ แต่ว่าที่บูมแล้วก็ระเบิดนะคะ เรียกได้ว่าปังปุริเย่ก็คือเรื่องปรปักษ์จำนนเนี่ยแหละค่ะ ต่อมานะคะก็ได้แก่คุณหลิวเฉียวี่ค่ะ คุณหลิวเฉียวี่นี่ เจ็ด ปีด้วยกันนะคะ ก็รับบทสมทบมาเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่ในวงการมา เจ็ด ปีกว่าที่จะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จ แล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ก้าวขึ้นมาจุดสูงสุดอีกจุดหนึ่งของเขาแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่สามารถที่จะไปได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณหลิวเฉียวี่เองนะคะ ก็สั่งสมประสบการณ์มา เจ็ด ปีนะคะ จนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ยินดีด้วยอย่างลวงเล่เสน่ห์ดอกท้อก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทำให้แบบ up เนาะ up ขึ้นไปได้โปรเจกต์ใหญ่ๆมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็เป็นพระเอกนะคะ คู่กับนางเอกนะคะ คุณหลิวอี้เฟยนั่นเองค่ะ ก็ยินดีกับคุณหลิวเฉียวี่ด้วยนะคะ มีชาวจีนเนาะ ชาวเน็ตจีนนะคะ เขาก็สงสัยเวลาว่างเยอะ เขาก็มีการพูดคุยกระทู้โดยเฉพาะถึงหนิงเกอของพวกเราเนี่ยนะคะ ว่าตอนนี้จะเรียกนะคะหลิวอี้หนิงว่าเป็นนักแสดงผู้ทรงอิทธิพลได้หรือยังนะคะ นี่ก็เป็นคำถามอยู่ที่พวกเขากำลังถกเถียงกันอยู่ เพื่อนๆในเมืองไทยคิดว่าได้หรือยังเอ่ยนะคะ ก็ ก็ลองลองพูดพูดคุยคุยกันดู เพราะว่าที่เมืองไทยก็มีคนชอบหนิงเกอเยอะนะ ก็เขาไลฟ์เก่งด้วย entertainer เนาะ มีความสุขเวลาที่ได้ดูเขาร้องเพลง แล้วก็ได้ดูเขาไลฟ์ แล้วก็ยิ่งได้ดูละครที่เขาเป็นพระเอกเต็มตัว แล้วก็ไม่ตุยด้วยอะไรเงี้ย ก็จะยิ่ง happy เข้าไปใหญ่ แล้วก็นางเอกคู่ขวัญอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้ต่อเรือกันมามากมายเลย คือมันเป็นความสุขช่วงหนึ่งอ่ะของชาวเน็ต ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไทยเน็ตจีนก็เห็นว่าสนับสนุนกันเยอะใช่ไหมคะ แต่ก็ต้องทำใจไว้นะเพื่อนๆวงการบันเทิงนะคะ ก็อย่างที่บอกพระเอกเขาก็ไปเล่นเรื่องอื่นก็เจอนางเอกคนอื่นๆไปเรื่อยๆ ข่าวเดี๋ยวก็มา ส่วนนางเอกเองนะคะ ก็อายุยังน้อยเดี๋ยวไปเล่นแสดงเรื่องอื่นๆ เคมีก็ดีอีกนะคะ เคมีสาธารณะมากฝีมือดี ดังนั้นเดี๋ยวก็มีเรือแล้วก็มีข่าวอีกนะคะ กับนักแสดงท่านอื่นๆไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปหมกมุ่นจนกระทั่งก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ ทะเลาะกับใครก็ไม่รู้ <laughs> เราก็ไม่รู้จักนะคะ เพียงแค่ว่าความคิดไม่ตรงกันเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ ส่วนคุณ หลิวเฉียวอี้นั้นนะคะก็เรือของเขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆเพราะว่ารู้อยู่ว่าคุณหลิวเฉียวอี้เขาทุ่มเทนะคะกับงานช่วงนี้มีชาวเน็ตเขาบอกว่าเป็นช่วงแบบน้ำขึ้นให้รีบตักสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลิวเฉียวอี้นั้นมุ่งเน้นไปที่งานแล้วก็อาชีพการงานของเขาเป็นอย่างยิ่งไม่มีข่าวข่าวเกี่ยวกับแบบผู้หญิง <laughs> ไม่มีข่าวข่าวกับผู้หญิงคนไหนเลยนะคะอย่างคุณเมิ่งเจ๋ออี้เนี่ยถึงแม้ว่าเคมีของพวกเขาจะดีมากในหลวงเล่เสน่ห์ดอกท้อแต่ว่าก็ไม่มีใครนะคะที่จะมาต่อเรือให้คุณหลิวเฉียวอี้กับเมิ่งจืออี้เพราะว่าเรือรบนะคะของเมิ่งจืออี้กับหลี่อินลุยยังอยู่นั่นเองจากเรื่องบุปผาเหนือลิขิตนะคะก็เลยทำให้หลิวเฉียวอี้ก็สบายๆนะคะไม่ต้องมีข่าวอะไรที่เขาเรียกว่าไม่ไม่มีแฟนคลับที่จะมาทะเลาะกันใน topic ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงเคมีอะไรประมาณนี้ไม่มีนะคะผ่านไปสองคนแล้วใช่ไหมคะคนที่สามนั่นก็คือคุณเฉิงอี้นะคะก็อยู่ใน list นี้ด้วยค่ะคุณเฉิงอี้เองนะคะถึงแม้ว่าครอบครัวนั้นจะมีความสนับสนุนก็จริงนะคะแล้วแต่ลูกชายเลยแต่ว่าคุณเฉิงอี้เองก็ใช้เวลาเป็นสิบปีเช่นเดียวกันในการยกระดับจนกระทั่งมาถึงอีกหนึ่งเทพบุตรนะคะของวงการบันเทิงจีนแล้วล่ะค่ะเขาก็เล่นบทบาทสมทบนะคะซึ่งในตอนที่เล่นสมทบนั้นเฉิงอี้ก็มีออร่ามากเลยนะคะแล้วก็จากนั้นได้ขึ้นมาเป็นพระเอกนะคะหลังจากที่เล่นสมทบมาหลายเรื่องแล้วก็ในปี สองพันสิบเอ็ด นะคะคุณเฉิงอี้ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะคะในเรื่องเอ่อโลกสวยในวังถังใช่ไหมคะแปลเป็นไทย <laughs> แต่อย่างไรก็ตามนะคะในปี สองพันสิบเอ็ด นั้นเรื่องแรกแล้วก็คนก็มารู้จักเขาจริงๆในเรื่องหลิวลี่เพราะเรื่องนั้นก็เป็นพระเอกเต็มตัวคู่กับคุณหยวนปิงเหยียนนะคะตอนนั้นยังอยู่ในค่ายเดียวกันแล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าทำงานหนักมาแหละแล้วก็ก้าวมาสู่จุดสูงสุดในอาชีพนักแสดงของเขานะคะโดยเฉพาะเรื่องไอ้นั่นน่ะไอ้หอดอกบัวรายมงคลนะคะจนกระทั่งมีชาวเน็ตกลุ่มจีนกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าโอ้นี่เฉิงอี้ขึ้นมาในในช่วงที่เขาขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะมาเบียดเบียดกับเหรินเจียหลุนออกไปเลยนะอะไรประมาณนี้นะคะก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ระยะหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเออละครที่คุณเฉิงอี้กับคุณเหรินเจียหลุนแสดงเนี่ยพวกเขา character แตกต่างกันนะดังนั้นแล้วจริงๆก็ไม่ควรจะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็เฉิงอี้ในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นผู้ที่เป็นดาราศิลปินอันดับหนึ่งที่ได้รับการส่งเสริมโดยบริษัทหวนรุ่ยเซนจูรี่ค่ะก็แน่นอนนะคะพอพอเก็บสะสมแล้วก็เออชื่อเสียงมาจนกระทั่งถึงวันนี้แล้วเนี่ยก็มีชาวเน็ตหลายๆท่านเนาะก็อยากจะให้คุณเฉิงอี้นั้นออกมาตั้งสตูดิโอดูแลตัวเองนะคะก็นี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ความสบายใจนะคะทีนี้หลังจากนั้นนะคะก็มีคุณถันเจี้ยนซื่อค่ะคุณถันเจี้ยนซื่อเป็น อีกหนึ่งรายชื่อที่อยู่ใน list นี้นะคะดาราชายซึ่งทำงานหนักมาหลายปีนะคะเขานั้นนะคะเข้ามาในวงการบันเทิงเร็วเพื่อนๆดังนั้นรวมทั้งหมดก็จะเป็นสิบแปดปีแล้วเพราะว่าเข้ามาตอนแรกเขาเป็นแบบเหมือนนักร้องเข้ามาทางสายนั้นก่อนนะคะก่อนที่จะเข้ามา ก่อนที่จะเข้ามาอยู่สู่วงการละครนะคะ แล้วก็พอเข้ามาแล้วบอกเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ แล้วก็นิสัยดีมากๆเลย เขามีเพื่อนมากมายนะคะ connection ทั่วทั้งวงการบันเทิงเลยค่ะแล้วก็ด้วยความสามารถที่แบบคุณฐานเจียนซื่อเองก็มีอัดแน่นอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะคะ เพียงแค่รอโอกาสเท่านั้นเอง ถือว่านานอยู่นะฐานเจียนซื่อก็ใช้เวลา สิบแปด ปีด้วยกันนะคะ จากนั้นเขาก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการละครเนาะ ก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร บทเล็กๆน้อยๆก่อน แต่ก็เป็นบทที่คนอาจจะต้องพูดถึงอย่างเรื่องสามก๊กนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์เลยสามก๊กนะคะ ออกมาไม่กี่ฉาก แต่ว่าคนก็โอ้ยแต่แล้วมีออร่าดีมากเลยนะคะ ก็เลยได้ เอ่อ เขาเรียกว่ามีคนเห็นความสามารถแล้วก็นำมานะคะ เอ่อ แสดงในละครอื่นๆอีก ส่วนใหญ่เราก็จะเริ่มต้นด้วยละครสืบสวนสอบสวนเนาะที่ได้มาเป็นตัวเอกแน่นๆเลย แล้วก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งได้แสดงกับคุณเฉินเจ๋อหยวนเนาะ แต่เรื่องนั้นก็ไม่ได้ on air ไงเพื่อนๆ เพราะว่าต้นฉบับมันเป็นแบบชายรักชายนะคะ แล้วที่จีนเขาก็คงจะกังวลถึงผลกระทบนะ เพราะว่าจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ที่เขาก็ใหญ่ที่สุดในในเอเชียของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็มีคู่คู่งัดกันก็คืออเมริกา เพราะฉะนั้นประเทศเขาเขาต้องดำรงไว้ซึ่งผู้ชาย ถ้ามีผู้ชายเยอะๆก็จะมีทหารเยอะ ดังนั้นเขาเลยไม่ไม่ยอมเสี่ยงนะคะ ที่จะให้ความ fever ของแบบชายรักชายอะไรเงี้ยมันจะแบบขึ้นมา ขึ้นมาถึงแม้ว่า <laughs> มันจะมีคำว่าสิทธิมนุษยชนอะไรก็ตาม แต่ว่าเขาก็ต้องป้องกันไว้ประชาชนเขาเยอะเพื่อนๆ หนึ่งพันหกร้อย ล้านกว่าคนนะคะ แล้วก็มีการจับตาเยอะ เพราะฉะนั้นชายก็ต้องเป็นชายเพื่อจะเอาไว้เป็นทหารเยอะๆด้วยอะไรด้วย แล้วก็เนาะ <laughs> เข้าใจได้เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่สบายที่สุดเลยนะคะ ใครได้เกิดในเมืองไทยจะเป็น แอล จี บี ที คิว อะไรก็มีความสบายใจกันไปหมดค่ะ ดังนั้นเรื่องนี้นะคะ เรื่อง เรื่องที่แสดงคุณฐานเจียนซื่อกับคุณเฉินเจ๋อหมิงแสดงด้วยกันนะคะ ก็เลยไม่ได้ on air ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่น่าดูมาก และเขาก็บอกว่ามีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงบทละครให้เป็นแนวแค่มิตรภาพเฉยๆ แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะไปห้ามจินตนาการได้ไงคะ สำหรับท่านที่เคยอ่านนิยายต้นฉบับก็จะจินตนาการเรื่อยๆไป เพื่อนๆจำกรณี เอ่อ ไอ้นั่นได้ไหมล่ะ ปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ จนป่านนี้ก็ยังสลัดกันไม่ออกเลยนะคะ ระหว่างทางด้านของ เอ่อ เสี่ยวจ้านกับหวังอี้ปอนะคะ ก็เอาเป็นว่า เออ มันก็เลยต้องหยุดไปเนาะ จริงๆขายมาต่างประเทศได้ไม่เอ่ยนะคะ อยากดูมากเลยค่ะ อ่าแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ต่อมาท่านต่อมาก็คือคุณจูอี้หลงค่ะเพื่อนๆ คุณจูอี้หลงก็ใช้เวลานะคะ สิบ ปีด้วยกันกว่าที่จะได้มายืนอยู่แถวหน้านะคะ ทั้งวงการละครแล้วก็ทั้งวงการภาพยนตร์เลยนะคะ คุณจูอี้หลงนี่ก็หล่อนะ หน้าตาเขาคล้ายๆกับ คุณคุณลุงเหลียงเฉาเหวยของพวกเรานะคะซึ่งเหลียงเฉาเหวยนี่เป็นตำนานเลยนะคะตำนานของดาราจีนจีนฮ่องกง เขาเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วก็ได้รับบทนำนะคะในเรื่อง Rebirth ในปี สองพันเก้า ค่ะซึ่งณจุดนั้นนะคะเขาเริ่มต้นมาก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ต้องถอยไปนิดหนึ่งรับบทบาทสมทบก่อนแล้วก็ต่อมาก็ถึงจะขึ้นมาเป็นพระเอกเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเส้นทางในวงการบันเทิงของคุณจูอี้หลงนี้ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะก็คือเริ่มจากพระเอกแล้วก็ถอยไปเป็นสมทบช่วงหนึ่งสมทบก็คือเป็นแค่เหมือนพระรองอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ขึ้นมาเป็นพระเอกอีกนะคะอย่างในเรื่องตำนานหมิงหลันนะคะก็เล่นเป็นพระรองนะคะพระเอกก็คือคุณเฟิงเซาเฟิงนางเอกก็คือคุณเจ้าลี่อิงนั่นเองก็สลับสลับกันไปนะคะอ่าละค่ะก็คุณจูอี้หลงนะคะต่อมานะคะเป็นคุณเว่ยต้าชินค่ะเออท่านนี้ก็ไม่ได้รีบอะไรนะคะคุณเว่ยต้าชินตอนเข้ามาอายุยังน้อยนะคะเออตอนเข้ามาแรกๆเขาก็มักจะได้แบบเป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้บ่อยครั้งด้วยนะคะแล้วก็กว่าเขาจะโด่งดังก็คือจากบทของเมิ่งเหยียนเฉิงเพื่อนๆดูกันหรือยังเอ่ยเมิ่งเหยียนเฉิงในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเขาก็ได้รับการยอมรับจากผู้คนในประเทศจีนเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้วก็คนต่างประเทศก็เหมือนในเอเชียเนี่ยค่ะก็เริ่มจำหน้าเขาได้นั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็เพิ่งจะขึ้นมาได้รับบทพระเอกอย่างเต็มตัวในช่วงแบบไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองแต่ว่าสามารถจะไปเจอเขาได้ในรายการวาไรตี้นะคะเพื่อนๆเขามีฉายาเลยนะคะว่าเป็นดาราวาไรตี้โชว์เพราะเขาออกไป ออกรายการวาไรตี้เยอะนั่นเองค่ะและแต่ว่าอย่างไรก็ตามการได้ออกรายการวาไรตี้เยอะเนี่ยจะทำให้จะทำให้มีแฟนๆบนเว่ยป๋อเยอะนะเพราะว่าได้เจอเขาบ่อยไงก็จะมีการพูดคุยมีอะไรกันนะคะแล้วก็วิดีโอที่ตัดต่อขึ้นไปบนโต้อินเองก็ประสบความสำเร็จนะคะต่อมาก็เลยทำให้ตอนนี้คุณเว่ยต้าชินเองก็สามารถสร้างกระแสความนิยมอย่างถล่มทลายได้นะคะซึ่งเขาไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะบ้านเขารวยมากบอกแล้วนะคะระดับ billion เลย <laughs> billion หยวนเลยนะคะคนนี้อ่ะต่อมาท่านต่อมาก็คือคุณหวังข่ายนะคะคุณหวังข่ายนั้นก็สิบปีเช่นเดียวกันกว่าที่จะมายืนอยู่ณตรงนี้นะคะคุณหวังข่ายเป็นพระเอกตอนนี้เป็นรุ่นใหญ่ไปแล้วเพื่อนๆแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ที่แบบเออสามารถจะเลือกบทจะอะไรก็ได้เขา เขาแบบจะจะคือเขาไม่อยากเล่นแล้วอ่ะตอนนี้เอาง่ายๆเขาเขาก็แค่แบบประคับประคองว่าเออถ้ามีบทดีๆเขาก็จะเล่นแต่ว่าเขาก็เคยบอกว่าเขาเองก็แบบเฟดตัวออกจากวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะเรื่องที่ทำให้เขาปังปุริเย่มากๆก็คือ Nirvana in Fire ค่ะเรื่องที่เอ่อเรื่องนี้คุณหูเกอร์เองก็ดังเป็นพลุแตกเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทำให้สร้างมีซีซั่นหนึ่งนะคะแล้วก็ซีซั่นสองด้วยตอนนั้นเขารับบทเป็นอ๋องจิ้งเสี่ยวจิงเหยียนนะคะก็กลายมาเป็นภาพลักษณ์คลาสสิกเลยค่ะของคุณหวังข่าย ซึ่งในตอนนั้นนะคะหวังไข่อายุ สามสิบสาม ปีแล้วเนาะเพื่อนๆเขาอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างเงียบๆเงียบๆนะคะ เงียบๆมากค่ะ สิบ ปีนะคะกว่าที่จะเรียกได้ว่าอยู่แถวหน้าอย่างมั่นคงนะคะ ปัจจุบันนี้เขาเป็นไอดอลที่คือไม่ไม่ใช่แบบซีรีส์แนวไอดอลที่เขาเล่นนะ คือคุณหวังไข่เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับพระเอกตัวอย่างให้รุ่นน้องอ่ะเขาได้ดูกันก็เลยเรียกได้ว่าเป็นไอดอลแนวพระเอกที่มีความภาพลักษณ์ที่สง่างามนะคะ แล้วก็แน่นอนในช่วงแรกๆที่ที่เขาดังขึ้นมาเขาก็มีข่าวข่าวสีเทาๆอะไรเนี่ยขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาก็ผ่านมาได้หมดนะ จนกระทั่งปี สองพันแปด เขาก็มารับบทเฉินเจียหมิงนะคะ แล้วก็เรื่องนี้มาเล่นคือเล่นเป็นพระเอกมาตลอดตลอดในช่วงหลังๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยลุคที่แบบใส่สูทใส่อะไรดูดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เล่นได้บทบาทหลายอารมณ์นะคะ จะแปรปรวนขนาดไหนหวังไข่ก็เอาได้ <laughs> เอาอยู่หมดนะคะนี่ก็ระดับ สิบ ปีเช่นเดียวกัน ท่านต่อมาค่ะ คุณหลัวหยุนซีหรือว่าคุณหลัวหวินซีของพวกเรานะคะ เขานั้นเดบิวต์เข้ามาตั้งแต่ในปี สองพันสิบ ในฐานะของวงไอดอลนะคะ J-Boy ทรี ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามวงนั้นก็โดนยุบ เอ่อ คือเรียกได้ว่ายุบไปอ่ะ หลังจากที่เดบิวต์เข้ามาไม่นานนะคะ คืออยู่ประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปก่อตั้งอีกวงหนึ่งเนาะ วง Double Twins เจ แอล นะคะ แต่ว่าก็ล้มเหลว จากนั้นก็ผันตัวเข้ามาเป็นนักแสดงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาโด่งดังเนาะ เป็นคือตอนแรกเป็นพระรองก่อน โอ้ ป้าน้อยไง ป้าน้อยคนเอ็นดูมากเลย เรื่องนั้นมัทุรสหวานล้ำ แล้วจากนั้นนะคะ ก็มีผลงานต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เพื่อนๆค่ะ คุณหลัวอินซีเนี่ยคือหายไปแบบเออหายไปสองปี เพราะว่าเขามีปัญหานะคะ เรื่องสัญญากับบริษัทเอเจนซี่เก่าของเขา ซึ่งพวกเราก็เข้าใจดีเนาะ มีหลายๆคนซึ่งก็เคยหายไปอย่างคุณซ่งเหวยหลงหรืออะไรเงี้ย คุณหลัวอินซีเองก็เป็นอีกคนหนึ่ง ซึ่งเคยประสบปัญหาเรื่องสัญญา ก็ต้องเงียบหายไปสองปี เรียกได้ว่าหยุดชะงักไปสองปีเลย ไม่มีงานใดๆออกมานะคะจากนั้นเนี่ยก็เลยได้พ้นสองปีไปแล้วก็เลยมีผลงานนะคะออกมาในด้านของละครค่ะก็เรียกได้ว่าขึ้นมาในตอนที่ดังนั้นก็ถึงอายุสามสิบแล้วเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าใช้เวลาแปดปีด้วยกันนะคะในวงการบันเทิงกว่าที่จะมายืนอยู่เป็นพระเอกแถวหน้าได้ในตอนนี้แล้วก็ในตอนนี้ก็มีแท่นเสริมด้วยนะคะมีตำแหน่งหลายอย่างเป็นตัวแทนของรัฐด้วยอะไรด้วยนะคะก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นนักแสดงที่ทรงพลังทรงอิทธิพลไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณหลัวอินซีนะคะเอาล่ะค่ะท่านต่อมานะคะนั่นก็คือต้องพูดถึงคุณเกาเหวยกวงค่ะเพื่อนๆคุณเกาเหวยกวงนั้นก็เป็นผู้ที่เอ่อเติบโตช้าเช่นกันในวงการบันเทิงจีนนะคะเขามีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนจีนไหมเพื่อนๆแอดหวานบอกเลยไม่เหมือน เหมือนแบบฝรั่งมากกว่านะคะเพราะว่าตัวเขาเข้ามาค่อนข้างช้านั่นเองค่ะเขาจบการศึกษาจากวิทยาลัยการละครกลางเมื่ออายุยี่สิบเก้าปีนะคะแล้วก็เกาเหวยกวงก็ยอมรับว่าหลังจากที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ผ่านเนี่ยเขาก็เคยไปทำงานเป็น พนักงานล้างขวดแล้วก็ขนของในโรงงานยาแห่งหนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังไปแบบเออตะเวนขายคอมพิวเตอร์ตามท้องถนนในเมืองเฉิงตูด้วยนะคะ หลังจากนั้นเขาได้มีโอกาสร่วมงานโรดโชว์ค่ะ ซึ่งในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดนะคะ เขาแล้วก็เพื่อนที่อยู่ด้วยกันต่างก็พักด้วยกันนะคะ ในราคาที่ห้องอ่ะไม่ถึงสามร้อยหยวนเลยเราต้องแชร์กันเพื่อนๆคิดดูว่าจะเล็กแล้วก็แออัดขนาดไหนนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่เขาลำบากมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขานั้นแบบได้มีโอกาสอ่ะเออเหมือนเหมือนมีแมวมองนะคะ ในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คุณเกาหวงกวงนั้นก็เข้ามาในบทบาทของหยินเชียนซางนะคะ ในกู้เจี้ยนฉีฐานค่ะ เรื่องนั้นนะคะก็คือมาโอ้ไปเซ็นสัญญากับบริษัทเอ่อเจียซิงนะคะ หรือว่าที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อของ J-Walk ซึ่งในตอนนั้นคุณหยางมี่ยังมีหุ้นอยู่นะคะในบริษัทนี้ค่ะ ดังนั้นแล้วก็เลยได้รับการป้อนงานนะคะ แล้วก็ดังเป็นพลุแตกจากบทท่านมหาเทพตงหัวนะคะ โอ้ยผมสีเงินแต่งชุดนะคะ สีม่วงหรือไม่ก็สีน้ำเงินเข้ม คือโคตรจะหล่อเลยนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเขาหลังจากนั้นก็มีงานเรื่อยๆในวงการบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางบล็อกเกอร์หลายท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็เริ่มมีความมีสัญญาณนะคะว่าคุณเกาเหวยกวนนั้นความนิยมลดลงอะไรประมาณนี้ อาจจะดูที่โปรเจกต์ซีรีส์ที่เขาถ่ายทำก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นซีรีส์ที่มี budget การลงทุนที่ต่ำนะคะ แล้วก็บทบาทบางทีก็ไม่ได้เล่นเป็นพระเอกแล้ว อาจจะได้เล่นแบบโดนรับเชิญมาจากเป็นตัวเด่นๆอะไรเงี้ยเป็นรับเชิญเด่นๆนะคะ ก็ไม่ได้แบบมีซีรีส์ยาวๆมากนักนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังยังอยู่นะ ยังอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ เพื่อนๆก็มาได้เรื่อยๆค่ะเอาละค่ะไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเกาเหวยกวงเองนิสัยเขาเป็นคนแบบ simple มากเลย เขาไม่ได้ยึดติดนะคะกับกับชื่อเสียงโด่งดังหรือว่าเส้นทางของไอดอลอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ยึดติดนะคะ ชีวิตเขาเขามีความชิลๆมากเลย แล้วก็บทที่เขาแบบอยากจะเล่นนะคะที่ได้รับทราบจากข้อมูลมาก็คือเขาอยากจะเน้นไปในเรื่องของเครื่องแบบนะคะ อย่างเช่นพวกตำรวจหรือว่าคดีอาชญากรรมเยาวชนอะไรเงี้ยเขาอยากจะเล่นเขาชอบแนวระทึกขวัญแฟนตาซีนะคะ ก็ขอให้มีซีรีส์แนวนี้ที่คุณเกาเหวยกวงชอบเนาะได้แสดงอยู่นะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่แอดวานเอามาฝากนะคะ ข้อมูลทั้งหลายนี้ก็เอามาจากบน Sohu Entertainment นะคะ ก็รวบรวมมาเล่าให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ จะได้รู้กันว่าเออมีดาราชายท่านไหนบ้างเอ่ย ซึ่งก็ใช้ระยะเวลายาวนานเลยนะคะ กว่าที่จะแบบประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ จากที่ฟังมาก็ต้องฐานเจียนซื่อแล้วเนาะ สิบแปด ปี สิบแปด ปีเยอะที่สุดนะคะ ถัดมาก็เป็นช่วงแบบ สิบ ปีก็มีหลายท่านนะคะ แล้วก็แน่นอนคุณหลัวอินซีเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีปัญหาเรื่องสัญญากับเอเจนซี่เก่านะคะ กว่าที่จะได้มีผลงานออกมาได้ก็ต้องหยุดชะงักไปถึง สอง ปีด้วยกันนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ